โอ้นี่คุณผู้ชมครับเราปักเบ็ดไว้ คือเป็นคันเล็กๆเลยนะเป็นไม้ไผ่แบบ
ครับผมแล้วก็จะเกาะเบ็ด
เหลามาอันแบบเล็กกว่าตะเกียบอีกนะทำไมมันเล็กอย่างเงี้ย
เพราะว่าถ้ามันแข็งนะเวลามันดึงมันก็จะหักหรือเชือกขาดถ้ามันอ่อนเวลามันถูกนะ
อ๋อมัน
มันจะโยกไปได้หมด
มีความโยกยืดหยุ่นได้
ครับผมแล้วก็ ไม่หักไม่ขาด
โอเค
นี่เห็นไหมเนี่ยดูเบ็ดมันเวลามันถูกปลามันจะอ่อนมันจะดึงลงเนี่ย
อ๋อนี่
นี่
เบ็ดอยู่นี่ครับคุณผู้ชมอุ้ย
มันจะดึงเบ็ดลงไปอย่างนี้นี่คือธรรมชาติถูกธรรมชาติจริงๆครับนี่เห็นไหมเนี่ย
นี่ เออ โอ้ติดแน่นอนนะครับ
มันดึงลงไปก็เบ็ดแล้วก็จะอ่อนตัว
อ๋อนี่ เบ็ดคันนี้นี่ต้องบอกเลยว่าโดนแน่แน่ แน่นอน นี่อุ้ยพี่ชายมูจะล่วงลงไปแล้ว
ลองดูเอาลองดู
นี่
เบาๆนะ จับดีๆแล้วมัน
มันกระตุกเลยใช่ไหม
ถอดค่อยๆถอดลงไปอย่างนี้ จับแน่นๆด้วย
นี่อุ้ยนี่เย้
โอ้
อุ้ยนี่เย้
โห เริ่มเลย
เฮ้ยโอ้โหตัวใหญ่มากอันนี้ปลาอะไรครับ
ปลาดุกครับผมนี่เป็นปลาดุกนาครับผม
ปลาดุกนะครับ ปลาดุกนานะครับ
ปลาดุกนานี่จะสีเหลือง
เหยื่อก็คือแค่ไส้เดือน
ไส้เดือนครับผม
นี่นะครับมาแล้วนะครับตัวที่หนึ่งนะครับเป็นปลาดุกยังมีอีกนะ นู่นตรงนั้นก็คือเบ็ดแบบงอแบบยิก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 เลย อุ้ย
โอ้
โอ้ดิ้นดิ้นดิ้นโอ้ยโอ้ย
โอ้ หัก
เฮ้ย พี่ชาน
ไม่หักไม่ขาดไม่หักไม่ขาด
เฮ้ย
ให้มันขึ้นมาก่อนโอ้เบ็ดจนหักเลย
หมูตัวหนักมากเลยนี่เบ็ดหักเลยอะ ทีหลังต้องเอาเบ็ดใหญ่ๆกว่านี้หน่อย หรือว่ามันแช่น้ำนาน
พอ แช่น้ำนานครับผม
ใช่ไหม เรียบร้อยไปแล้วนะครับ
ไปแล้วมันหลุดแล้ว ลองไปดูไซดีกว่าปะ
ไป
ไปดูไซว่ามันจะ
เสียดายนะ นี่คือไซที่พี่ชาญวางไว้ทำไมถึงเลือกวางในลักษณะนี้ครับมีน้ำไหลออกมา
ครับ ปลาระหว่างมันจะลงจากแปลงนานะมันจะลงมาสู่หนองแล้วก็ ปลาที่ข้างล่างมันจะขึ้นมาเล่นทวนน้ำอะไรเล่นนะมันจะ
ขวางไว้เลย
ครับผม
นี่คือเอาไปกิ่งไม้มาสุมๆไว้แทบ
ครับผม
คือถ้า
ทำให้มันเหมือนธรรมชาติครับผม
ไม่สังเกตนี่ มองไม่เห็นเลยใช่เหมือนธรรมชาติเลยนะครับอย่างนี้พี่ชาญวางไว้ ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย
แต่เมื่อคืนครับฝนตกหนักคืนนี้แต่ก่อนน้ำมันจะเต็มเลยนี่น้ำมันเพิ่งลดลง
อ๋อ โอเคตอนนี้คือในทรายดูนิ่งมากเลยนะหวังว่าจะมีปลาข่อ หรือปลาช่อนของเรานะครับเอาไปทำกับข้าวหน่อยนะฮะ ปลาข่อปลาข่ออุ้ย
ดูครับอ้าวหนึ่ง ปลาดุก
ปลาดุก สอง
ช่อน
ปลาช่อนตัวเล็กมาแล้ว
อุ้ยหนักด้วยมีแม่หรือเปล่า
เฮ้ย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  มา
ออกมา
โอ้ยมีอีกตัวหนึ่งนะครับเหมือนจะใหญ่นะครับ
ออกยากครับตัวนี้ใหญ่ครับ
มาสิมาสิเราเอามีดผ่าไฟเราออกเลยครับเฮ้ย
ไม่ได้ครับผมออกมาแล้วครับผมออกมาแล้ว
โอ้โห มาแล้ว ปลาช่อน
จะได้ทำหลามแล้ววันนี้
หลามกำลังดีไหมไซนี้
พอดีครับไซส์นี้ไซส์พวกนี้เล็กไปเราก็อาจจะปล่อยให้มันโตก่อน
เฮ้ย เอาออกมาเลยครับออกมาเลยฮะ เน่เฮ้ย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 
ดูครับผมโอ้โหนี่อยู่ประมาณ
ลูก
ครึ่งโลได้ครับผมรุ่นนี้ครึ่งโลครับผม
โอ้สำเร็จนะครับคุณผู้ชม
ครับผมตัวเดียวคุ้มเลย กินกันเลย
นึกว่าจะต้อง
ตัวเดียวครับใหญ่สุด
วางข้ามคืนไปอีกหนึ่งคืนแล้วนะฮะ